ครับผมกะ ถือว่า ผ่านอยู่นะครับพี่น้อง
ครับมาพ้อกับหนุ่มบ้านนอกคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้สิมาปล่อยว่าว เฮ้ยบ่ โพสให้แน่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 
นี่ดอกตานี่ลมมันแห้ง อ่ามื่อนี้ล่มมาแล้วล่มมาแล้วครับ พี่น้อง จะพามาเบิงวาววาวเฮ็ดไม้สองโตด้วยครับนี่จะพามาลองวาวสองห้อง สองเมตร สีเขียว ไปพี่น้องไป มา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 ลองวาวอีสานวาว ครับ ถือว่า ถือว่าผ่านอยู่ครับสองเมตร หางหางริบบินครับ คางละ หางละม้วน ผ่านถือว่าผ่านครับผ่าน สองห้องสองเมตร ใส่หาง สีเขียว อ่าผ่านครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ตากล้องซูมเบิ่งซูมเบิ่ง ถือว่าผ่านครับ อ้าว วันนี้สีได้ดีครับลมสีมันมา
กะ
ถือว่า ผ่านอยู่นะครับพี่น้อง อ่า แต่ก็ต้องรอเบิ่งอีกว่าติดติดลมแรงๆนี่มันสิเป็นจังได แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคผ่านแล้วครับเบื้องต้นผ่านแล้ว ครับ อ่าสำหรับคลิปของอ่าวาวสองห้องสองเมตรนะครับใส่หาง อ่านุ่มมันนอกกะ ฝาก กดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe ให้หนุ่มบ้านนอกแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนมุมขวาสุดนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของหนุ่มบ้านนอกสร้างขึ้นมาให้พี่น้องในเบิ่งอีกนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สวัสดีครับ